ที่สูบ ฉีดเลือดให้ไหลไปตาม
อักเสบคืออะไรอ่ะ
อวัยวะ
ว่าตับ ปอดเปลี่ยนได้
ปอดมันเปลี่ยน
ปอด
ได้
ปอดมันหายใจ จ้ะเนี่ยลำไส้ใหญ่ ส่วนนี้คือก้นผมรู้
หัวใจ
ไหนจกลึกไหม
มาดิ
ลึกดิ
เตรียมอาหารสำหรับย่อยโดยตับ
และ
และบดอาหารให้ละเอียดกระเพาะเอามา
บดอาหารให้ละเอียดฟัน นี่เหรอ
ฟันมันต้องอยู่ใน
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจอะผมมั่นใจ
เอาครูพูดว่ามั่นใจนะผมเปลี่ยนเป็นฟัน
ครูอะไรคล้ายฟองน้ำอันนี้
เหมือนคล้ายฟองน้ำดูสิดูแค่รูปอ่ะอันไหนเหมือนฟองน้ำอ่ะ
นี่
ไม่รู้อ่ะลองคิดดูสิ